คึดฮอดเมืองใหม่ คึดหลายใจแฮ่งคึดนำ คึดฮอดปานเดก่อนค่ำ คึดนำสาวศรีเมืองใหม่ สิโทรไปหา คือว่ากะเกรงใจหลาย ยามเมือยามศรีเมืองใหม่ ผู้ใดสิจำได้บ่ คึดฮอดอีหลี เดี๋ยวนี้ก็ยังฮ่ำฮอน ความฝันฝันก่อนจากจร อาวรณ์ออนซอนแท้นอ เสาธงสูงสูง หมายมุ่งได้มาพบพ้อ คึดฮอดเมืองใหม่แท้นอ อยากพ้ออยากเว้าอยากจา แล่นฮอดวงกลม แฮ่งตรมหัวใจให้คิด หมู่เอ๋ยหมู่เคยสนิท แฮ่งคิดแฮ่งอยากไปหา สิจื่อได้บ่ ยามพ้อย้านเอ่ยวาจา ย้านเอิ้นว่าเจ้ามาหา ย้านว่าหาไผน้อพ่อใหญ่ สาวศรีเมืองใหม่ แม่นผู้ใดจำอ้ายได้บ่ ยามเห็นย้านเป็นหน้างอ ยามพ้อย้านหนีห่างหาย คึดฮอดแต่กี้ อยู่ที่ศรีเมืองม่วนหลาย อยากพ้ออยากมาใกล้ๆ คึดฮอดหลายๆ เมืองใหม่บ้านเฮา